ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ก็ได้งัวแม่ลูกมาใหม่ครับผม เป็นแม่ขาวโบด แม่นวลโบด เทาโบดครับ ได้เครื่องดำหูดำอยู่ครับแม่ ได้เครื่องดำหูดำครับ ลูกประมาณตัวที่สองนี่แหละครับ ออกเขาดอซื่อๆครับ ได้โครงสร้างใหญ่ครับ 140 บวกลบนะครับ แต่ว่าหั้งจะจ่อยจักหน่อยครับ เป็นขาดน้ำเลี้ยงครับ บ่มีหญ้าสิกินครับ หญ้าบ่มีเลยครับ มันแห้งแล้งฝน เลี้ยงบ่ถึงครับผม เอาไปเลี้ยงแหน่ ผู้ใดมีหญ้าหลายๆครับ ไปเจอหญ้า 10 มื้อ 20 มื้อนี่อ้วนเป็นตัวใหม่ เป็นราคาครับ เปิดราคาถูกๆครับ นี่เครื่องดำเด้อครับ นี่ลูกสาวครับ ลูกสาว 8-9 เดือนแล้วครับ เบิ่งลูกสาวแล้วครับ นั่นแหละครับ ลูกสาวนี่ได้เครื่องแดง เครื่องอมครับ แล้วลูกสาวก็ถือว่าใหญ่แล้วครับ นั่นแหละเบิ่ง เอาไปใส่หญ้าครับ ผู้ใดมีหญ้าหลาย เปิดราคาไว้ เนี่ย แม่ลูกเนี่ยครับ ถือว่าคุ้มครับ 19,500 ครับนี่ เบิ่งโลด บ่ถืกตัวละหมื่นซ้ำครับ เอาไปใส่หญ้าครับ หญ้าหลายๆ ครับ 19,500 ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นี่ครับ แข้งขาดี เล็บดี รับประกันทุกถอนนะครับ รับประกันเดือนหนึ่งครับ นี่แล้วลูกสาวกับพ่อให้เอาครับ ลูกสาวอ้วนมากนี่ เพราะมันตัวธรรมดานี่ เนื้อหนังมันดีอยู่ครับ แต่ว่าขาดอยากจ่อยแน่ บ่มีหญ้านี่ ธรรมดาน่ะ มันบ่อึดหญ้า ฝนก็บ่ตกครับ นั่นล่ะ ครับ นั่นล่ะ นี่แม่ครับ เบิ่งแม่ครับ ผมก็ว่า โอ้ย อ้วนมากมันตัวน้อยๆ ดิ เก่งว่า 3-4 หมื่นเนาะ คือว่าแล้ววะ ตาม ยกตามปัจจุบันล่ะครับ เอาปัจจุบัน เอา ครับ พวกหางนี่ลามลึกเลยครับ นี่ เอาลงหอดเล็บหน่อยเลยครับ บือลึงดีเลยครับ ครับ กินหญ้าดีครับ 19,500 ครับผม สนใจก็ทักมาโทรมาเลยครับ ไปละลูก อันนี้เบิ่งพ่อพันธุ์ครับนี่ พ่อพันธุ์ 6-7 เดือนแล้วครับ ครับ พ่อพันธุ์ ความสูง 25 บวกลบอยู่ดอกครับ ได้อยู่ครับ 25 ไปหา 30 พุ้นละครับ ลูกชายพริกแดงนะครับ ได้เครื่องดำเครื่องบด คอขาดำ ไข่ดำครับ หูดำครับ เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้แล้วครับ เปิดราคาไว้ 12,500 ครับ เบิ่งหน้ารอดีครับ ตัวเดียวกับส่งให้ฟรีครับ ครับ นั่นแหละ ผูกไว้ห้น เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วกันครับ คันบ่ผูกมันก็สิไปครับ มันสิลงไปหาหมู่ อยากลงไปหาหมู่อยู่ไฮ่นาครับ นั่นละครับ 12,500 ครับ นั่นแหละ พ่อพันธุ์คุ้มฝูง เป็นเนื้อเป็นหยังก็ได้ครับ ถือว่าได้อยู่ดอกครับ มันน้อยๆดีครับ คอขาดี คอขาดำ หูดำ หน้าก็ถือว่ารอดีอยู่ครับ สีก็ได้ครับ หางก็ได้ หางก็ลามลงมาพี่ครับ ครับ สนใจก็ทักมาโทรมาครับ ส่งให้เลยครับ ครับ แม่ลูกอะถือว่าคุ้มอะครับเนี่ย 19,500 ลูกใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะครับ แม่ก็บ่แม่นแม่น้อยๆ แม่ตั้ง 140 ครับ ครับผม ก็สิบ่ยาวหรอกครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปช่องสุภาพฟาร์มครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ